สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจมาฝากกันโดยเป็นเรื่องของ iPhone ครับ เป็นภาพเคส iPhone XI แล้วก็ iPhone XI Max มาแล้วยืนยันว่ากล้องหลังเนี่ยมาเป็นเบ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามข่าวลือ นับว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่มักจะได้เห็นภาพเคสมือถือก่อนที่การเปิดตัวมือถือจริงๆจะเกิดขึ้นครับ iPhone ก็เช่นกันครับ เป็นภาพหลุดจากบริษัทผู้ผลิตเคสกันเลยทีเดียวครับภาพเคสใสของทั้ง iPhone XI แล้วก็ iPhone XI Max ที่น่าจะเป็น iPhone สอง รุ่นหลักที่จะเปิดตัวในปีนี้หลุดออกมาแล้ว โดยภาพที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นถึงลักษณะของตัวเคสพร้อมกับภาพมีตัวเครื่อง mock up อยู่ภายในด้วย ยืนยันถึงข่าวลือและภาพหลุดที่มีออกก่อนหน้านี้ว่า iPhone XI และ XI Max เนี่ยจะมีการออกแบบให้กล้องหลังทั้ง สาม ตัวและแฟลช แอล อี ดี เรียงในลักษณะของสามเหลี่ยมอยู่ในเบ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมโค้ง ซึ่งจากแนวโน้มในแต่ละปีที่ผ่านมาถ้าไม่ผิดพลาดอะไร iPhone ประจำปีนี้น่าจะมาในดีไซน์ค่อนข้างที่แบบแน่นอนแล้วฮะ แบบนี้กันเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าตัวแบบอันนี้ครับ กด Subscribe SPECPHONE ที วี และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ